สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันอีกครั้งในเกมของ Free Fire เช่นเคยนะครับโดยที่วันนี้ผมแต่งตัวเป็นผู้หญิงสายฟรีเพื่อที่จะไปเข้าย่านคนชิลลองจีบหนุ่มในโซนดูนะครับไม่รู้ว่าจะจีบติดหรือเปล่าหรือจะยังไงเขาจะมีท่าทีเป็นยังไงเมื่อเจอแบบผู้หญิงสายฟรีอย่างนี้แต่งตัวแบบธรรมดาธรรมดาแล้วก็วันนี้ที่พิเศษมาหน่อยนะครับนั่นก็คือผมมาพร้อมกับ skin ใหม่ของทาง Free Fire ที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดนั่นก็คือ skin ของเจ้าทอมสันอีโวนั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่า skin ทอมสันนี้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับเพราะมากับ stat ที่ดีกว่าทุกๆ skin ที่ผ่านมานะก็คือบวก อัตราการยิง 2 แล้วก็ damage 1นะครับซึ่งถ้าเทียบกับ skin อื่นแล้ว skin นี้ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับจากที่ผมเคยเล่นทอมสันมานี่เลย มีท่าด้วยนะครับมีท่าทางพิเศษตามฉบับปืน up level ปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้าทอมสันตัวนี้นั่นก็คือเมื่อเราอัพถึงเลเวล6แล้วนัดที่เรายิงไปนัดที่9จะมี damage แรงเป็นพิเศษเป็นไงข้อดีของมันโอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยเจ้าทอมสันตัวนี้จริงๆมันก็แอบคล้ายมังกรอยู่นะแต่ก็เท่นะผมมองว่านี่โอ้โหเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะแรงจริงหรือเปล่านัดที่9มา อุ้ยโคตรเท่เวลายิงตายแล้วโอ้โหมีเอฟเฟกต์ตรงพื้นด้วย โอ้ยของเขาดีจริงลั่นไวมาก อุ้ย อุ้ยทะลุ2อุ้ย ลิงยังโดน ลิงยังโดนแล้วคนจะไปเหลืออะไร โอ้ step ใหม่ อุ้ย เล่นเพลินจนเป็นที่หนึ่งของห้องละ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทอมสันอีโวของเรา โอเคครับ เย้เค ซ้ำศพเลย What the fuck ตอนนี้เราก็อยู่ในย่านคนชิลเรียบร้อยแล้วครับ อุ้ย อุ้ย เอาดิปักธงทั้งห้องอ่ะ เย็ดเคโคตรตึง ไม่รู้ผมมาไงไม่รู้แต่ผมเดินมาพร้อมคนเนี่ย ที่เขาใส่หมวกเอฟอ่ะผมก็เดินมาพร้อมคน อ๋อขึ้นอย่างนี้เหรอ เย็ดดูดิ
สุดยอดเลยลูกเพีย
ธรรมดาครับ ปักธงสี่ธงเฮ้ย โคตรเท่เช็ดเค ปักธงทั้งห้องเลยปะเนี่ย นี่เดี๋ยวผมลืมท่าใหม่นะครับนี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูก่อนท่าใหม่ เรียบร้อยไม่ต้องโชว์แล้วครับท่าใหม่ ล่าสุดก็คือโดนตีหัวไปแล้ว เอ๊ะต่อยหัวเลย เย้ปักธงอ่ะ นี่ปักทีเดียวไม่ได้เดี๋ยวไม่ใช่วัยรุ่นปักธงต้องปักหลายๆที นี่ เฮ้ยขำมาขำมา โชว์ท่าปืนหน่อยไหมเจอท่าปืนหน่อยไหมนี่โชว์ไปก่อน กลับไปเจอมาจีบหนุ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวโดนขำใส่ไม่ค่อยชอบเลย นี่เอ้ยผม เยสนี่โคตรแอคท่านี้แอคจริง เย้เฮ้ยห้องนี้แบบปักธงเยอะมากทีแรกผมก็ไม่คิดว่าคนนั้นเขาจะไปปักธงอย่างนั้นเลยแล้วผมก็ไปแจมกับเขาอ่ะผมก็เดินไปกับเขา โอเคครับเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยดีกว่าครับเข้ามาแล้วนะครับสำหรับห้องนี้ โชว์ท่าใหม่กันเลย เชดเค เท่จัด ท่าใหม่สุดเฟี้ยว ถึงกับมีคนเดินมาดูอ่ะคิดไงอ่ะท่าใหม่อ่ะ แค่กดท่าเดียวอ่ะ นี่ หนุ่มผมขาวถึงกับเดินมาดูเลยเนี่ย เฮ้ย เขากดท่าดอกบอลใส่อ่ะนี่เฮ้ยแอคใส่ผมด้วย นี่ปักธงเลยเยสรู้จักกว่ารู้จักกว่า เยสแอคไป เฮ้ยแรงแกน5 ดาวเลยนะทำไปเล่นไปนะแต่ทำไมกดท่าแอคทำไมเป็นเห็นเป็นแรง อ่อน อ่อนมาครับคนเก่ง นี่ เฮ้ย ไก่ <laughs> ไก่เฉยเลยว่ะปาก โคตรดี <laughs> โชว์ท่ากัน เจอได้ที่ไหน เจอได้หรือว่าหลังเซเว่นปิด <laughs> เอาไม่ใช่นะ ไก่บ้านคุณเหรอเล่นเกมคนนี้เขาว่าผมครับ เป็นไง เฮ้ยแต่มีคนจำได้ว่าเป็นไอดีของพี่เค้กอะนี่โชว์ท่าก่อนอันนี้มันเป็นอุ้ยโคตรเท่โคตรเหมือนอะ คือคล้ายๆท่านี้นะโทนสีเดียวกันเลย ยี่กากเฉยเลยว่ะมีท่าตีไก่ด้วยว่ะ ไก่บ้านคุณเหรอเล่นเกม <laughs> What the fuck นี่ผมปักธงไว้อีก วัยรุ่นปักธงเขาไม่ปักทีเดียวครับเขาปักหลายๆที
ใช่ใช่
ปักทีเดียวเดี๋ยวมันไม่เท่ไง ที่ไหน <laughs> อย่าบอกว่า1-1อีก ในใจ เอ้า
君の
พี่เป็นอะไร
でも気持ちを伝えてしまえば
เขาบอกเจอในใจว่ะ
夢を
<laughs>
しまうだろうな。
ชอบผู้ชายแต่งงานกันไหม เดี๋ยวแต่งงานกันไหมเฉยเลย
占いなんて信じない。
ชอบหมดแต่ง <laughs>
運命なんてあるわけない。
本当のことを知りたいの。
เอ้า
ねえさまた
เมื่อกี้ยังด่าอยู่เลย
近づく距離にも気づかない。
เจอกันหลังเซเว่นปิด
昔と変わらず鈍いの。
เฮ้ย
ねえさ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ยังด่าอยู่เลย
思い出は
เอ้าสาระ
って惚れた晴れたの中
โคตรปวดน่ะดูดิดูแต่งตัว
彼女
พอดีรวยอยากเสียเงิน เปย์ skin ใหม่หน่อย
君の虜になってしま
ให้เขาเปย์เหรอวะ
この夏は充実するのも
เฮ้ย ขออนุญาตส่งเลยนะ
朝の
เออยัง
忘れない。
โคตรสายเปย์อ่ะขี้โม้ขี้โม้
気持
<laughs> จะเปย์ skin เฉยเลย เขาจะเปย์ skin เฉยเลย <laughs> เดี๋ยว แล้วนัดเจอด้วยนะ แต่งงานจริงๆ <laughs> เรารับก็ได้ <laughs> เดี๋ยว ท้อว่ะทุกคนเรารับก็ได้เดี๋ยว อะไรครับเนี่ยเขาน่าจะมาปั่นนะ
君の
เราจะแปลงเพศให้โอ้โหจริงจัง
きっとこの夏
ขอแค่มีเราคนเดียว
もっと
ร้องไห้แป๊บ
朝の
เราอยู่ลาดกระบัง
忘れない。
มีโลพร้อมครับพร้อมไปไปละ ไปดีกว่าเข้ามาแล้วครับสำหรับห้องนี้นี่คนก็เยอะใช้ได้เลยนะ โชว์ท่าปืนไปก่อนครับ นี่ สุดเท่ของเรา ท่าปืนใหม่นี่เท่เหมือนกันนะ ผมมองว่าเท่นะ นี่ผมชอบเอฟเฟกต์ด้านหลังมากเลย เดี๋ยวเราปักธงเลยดีกว่าครับ เชดมีท่าปักธงด้วย นี่ท่านี้ก็เท่ ผมเปลี่ยนท่าใหม่มาด้วยนะครับสำหรับท่าปืน เฮ้ยดึงหน้ากากไปหนึ่งทีหัวแคนเฮ้ยคนนี้เขาเป็นหัวแคน
Wow!
เย็ดท่าสายปีจาน ท่าที่ผมใช้มาก่อนเลยท่าอย่างนั้นอ่ะ นี่ ดูคนนี้ดิ โยกย้ายอ๋อตามชื่อใช่ไหมแบบชื่อเขาโยกย้ายก็คือแบบ เชด เฮ้ยแรงแดงอ่ะ นี่วัยรุ่นเขาชอบใช้ไงวัยรุ่นญาติคนจิวเขาชอบใช้ สนใจเข้าแคนไหม มีคนมาชวนแคนเฉยเลยว่ะสนใจหัวแคนหัวแคนคนนี้หัวแคน เธอรับ เราไหม <laughs> หัวแคนมาเชิญแคนเลยนะเนี่ย อายุเท่าไหร่ เท่าไหร่ดีอ่ะ11 <laughs> เอาตื่นเช้าไงเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนแล้วเนี่ยโอเคแล้ว หัว แค ลา อายุเท่าไหร่ แล้วเธออายุเท่าไหร่ถามอายุกันเดี๋ยวบอกนะ อันนี้คือเขาแบบเพิ่งสร้างแคนหรือว่าอ๋อยังไม่สร้าง เอ้า11เท่ากัน <laughs> เพื่อนกันเลย นี่เดี๋ยวผมไปอยู่แคนเขาเลยนะเนี่ย <laughs> น้องเขาอายุ11นะ ย่อก็ย่อ ออกกันโอเค อ้าวแต่ยังไม่ได้รับแอด <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยฮะตรงนี้เขาโชว์แรงกันเหรอทุกคน เย้ แรงแดงแรงแดง มีท่าเดียวเหรอ <laughs> ผมบอกแล้วว่าย่านคนชิลวัยรุ่นเขาฮิตกันท่าเนี้ย มีอีกท่านะ ยุ่งอะไรด้วยจ๊ะ <laughs> เยส มีท่านี้ด้วย นี่ โชว์ท่าใหม่โชว์ท่าใหม่ เย็ดเค โคตรขิงอ่ะ เฮ้ยเฟี้ยวจัด เฮ้ยโชว์ท่าปืนว่ะ ยุ่งจังเนาะคน เย็ด ตึงจริง มีท่าเดียวครับท่านี้เลย เฮ้ยมีปักธงชัวร์ ปักเลย เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องซีโฟร์เมืองไทยด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมบ๊ายบาย
I'm over here.